สวัสดีค่ะ BB Honey Witch Tarot ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ หัวข้อ Pick a Card ที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ คือเราจะมาดูกันว่า คนที่คุณนึกถึงนะ เขาคนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ ปัจจุบันนี้เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรนะ มีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ตัวเลือกเช่นเคยนะคะ กองแรกก็จะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ เลือกกองไพ่ เลือกหน้าไพ่ เลือกรูปภาพที่รู้สึกว่าดึงดูดกับเรามากที่สุดนะคะ แล้วไปฟังคำทำนายกัน สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 1 นะคะ คนที่เลือกการ์ดไพ่ The Hierophant นะคะ ถามว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนเป็นคนรักกันนะ ถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนเป็นคนรักกัน คิดว่า มุมมองที่เขามองคุณอะ คือเขาก็ค่อนข้างที่จะมองว่าคุณค่อนข้างดีนะ ในกรณีที่เป็นแฟนกันคือเขาก็ มองว่าคุณคือ คนที่เขาเลือกแล้วอะ เป็นคนที่เขาแบบ คิดว่า ก็คงจะอยู่แบบนี้กันไปเรื่อยๆแหละนะ อยู่กันไปจนถึงแบบแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะ ในกรณีที่เป็นแฟนนะ บางคนถ้ายังไม่ได้แต่งงานแล้วแบบ ยังคบกันไปเรื่อยๆ เป็นแฟนกันไปเรื่อยๆเนี่ย จริงๆเขาก็ไม่ได้คิดที่จะ คบแบบไม่มีจุดหมายปลายทางนะ คิดว่าคนคนนี้เขาก็น่าจะค่อนข้างมองไกล ถึงอนาคตความสัมพันธ์นี้ แพลนในอนาคตของเขาอะ มันมีคุณอยู่ในนั้นด้วยนะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่เนี่ยนะ คือมุมมองเขาที่เขามองคุณเนี่ยคือเขามองว่าคุณค่อนข้างดีอะ ดีมากเลยนะคะ บางคนอาจจะแบบ มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังขยันทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย คือคุณเป็นคนเก่งอะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบว่า หยิบจับทำอะไรก็สำเร็จอะ เป็นอารมณ์นั้นนะคะ ส่วนในกรณีที่คุณกับเขาไม่ได้เป็นแฟน ไม่ได้เป็นคนรักกัน บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณอาจจะมีแฟนแล้วก็ได้นะ แล้วคนที่คุณมาถามถึงอะ ไม่ใช่แฟนคุณนะ อันนี้อาจจะเป็นมุมมองของคนที่เขาไม่ใช่แฟนคุณอะมองเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย เขาคนนี้ที่คุณมาถามถึงอะที่ไม่ได้เป็นแฟนกับคุณเนี่ย แล้วคุณมีแฟนแล้วเนี่ย เขาอาจจะมองว่า คุณก็ดู happy ดีนะทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ดู happy ดี ดูมีความสุขดีกับคนรักของคุณอะไรอย่างเงี้ยแบบชีวิตคุณดูดีมากเลยนะ ถ้าคนที่คุณมาถามถึงเป็นแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นแฟนเก่าแล้วปัจจุบันนี้คุณมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะมองว่า แบบ พอคุณมีแฟนใหม่เนี่ยอะไรอะไรมันก็ดีไปหมดเลยเนาะ เหมือนพอคุณมีคนใหม่ปุ๊บคุณดูดีขึ้น ดูแต่งตัวดีขึ้น ดูสวยขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น คือพออยู่กับคนรักคนนี้แล้วแบบ มีออร่าทันทีอะไรประมาณนี้เป็นอารมณ์นั้นนะคะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะ คือมุมมองของคนที่เขาไม่ใช่แฟนคุณอะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีมาก เป็นคนที่ดี เป็นคนที่แบบ เพียบพร้อมไปทุกอย่าง แฟนก็มี บางคนมีธุรกิจด้วยนะคะ หน้าที่การงานก็คือแบบว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะ แล้วก็ในกรณีที่คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขาไม่ใช่ แฟนเก่า ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นอะไม่ได้เป็นอะไรกับคุณทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย คิดว่า ทุกวันนี้เขามองว่าคุณน่ะ บางคนน่ะเขาอาจจะมองว่าคุณน่ะ มีความรู้สึกดีๆให้เขาก็ได้นะ คือเขาค่อนข้างมั่นใจว่าคุณมีความรู้สึกดีๆให้เขา คุณรักเขา คุณมีความรู้สึกดีๆให้เขาอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะ คุณก็เป็นคนที่เขาเล็งๆเอาไว้เหมือนกัน คุณเป็นคนที่ส่วนใหญ่กลุ่มนี้คุณเป็นคนที่แบบเขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างโปรไฟล์ดีนะ เป็นคนโปรไฟล์ดี เป็นคนที่ การศึกษาดี หน้าที่การงานดี โปรไฟล์ดี อะไรประมาณนี้ ชีวิตมีความมั่นคงแล้วในระดับหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะคะ บางคนถ้าคุณมีธุรกิจหรือมีงานอะไรสักอย่างที่มันเป็นของตัวเองเขาก็รู้สึกว่า คุณแบบ คุณค่อนข้างแบบตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วอะไรอย่างเงี้ยโหแบบธุรกิจคุณดูดีจังเลยดูไปได้ดีเนาะอะไรประมาณเนี้ยเป็นอารมณ์นั้นเท่าได้เห็นหน้าไพ่ในปัจจุบันนี้ที่เขามองคุณนะคะอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะมองว่า โอเคคุณมีใจให้เขาแหละอะไรประมาณเนี้ย บางคนถ้าคุณเป็นคนที่ มีมากกว่าเขาหรือแบบ อาจจะมีมากกว่าเขาก็ได้อะไรเงี้ยบางทีอะในมุมมองเขาที่เขามองคุณนะเขาอาจจะคิดว่า ถ้าคุณ ชอบเขารักเขาหรือได้คบกับเขาขึ้นมาคุณต้องเป็นสายเปย์แน่เลยอะไรประมาณเนี้ย คุณน่าจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายที่ คบไปเรื่อยอะ ไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายที่คบไปเรื่อยไม่ใช่คนที่จะแบบมีความสัมพันธ์กับใครไปเรื่อยแบบไม่จริงจังอะไรประมาณนี้คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่แบบรักจริงหวังแต่งอะไรประมาณนี้ถ้าคบด้วยแล้วคือ ถ้าคบกับคุณแล้วเนี่ยแน่นอนว่าอนาคตนี่คือแบบ มั่นคงแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคอันนี้ก็คือมุมมองที่เขามองคุณในปัจจุบันนี้นะคือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่ นะมีความเป็นตัวของตัวเองมีความเป็นผู้นำนะเท่าที่เห็นหน้าไพ่คือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยคุณเป็นคนที่เป็นคนเก่งอะเป็นคนเก่งเป็นคนมี passion คือเวลามี passion กับอะไรสักอย่างเนี่ยคุณจะทำมันออกมาได้ค่อนข้างดีทำมันออกมาจนประสบความสำเร็จ นะ คือในสายตาเขาเขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าคุณจะอายุน้อยกว่าเขาหรืออายุมากกว่าเขาอะไรเงี้ยคือเขามอง คือมุมมองที่เขามองอะคือเขามองคุณด้วยความแบบ ชื่นชมนะคะโอเคสำหรับมุมมองนะสำหรับ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขามองคุณอย่างไรนะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบของชาวกลุ่มที่1นะคะจบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของชาวกลุ่มที่1นะวันนี้ก็จะเอาแค่นี้สั้นๆนะคะเดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่2กันค่ะ สวัสดีค่ะชาวกลุ่มที่2นะคะคนที่เลือกการ์ดไพ่ The Chariot นะคะถามว่าคนที่คุณนึกถึงคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยปัจจุบันเขามองว่า คุณเป็นอย่างไรนะคะถามว่าเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรนะ กลุ่มนี้นะบางคนอาจจะแบบมาถามถึงคนเก่าๆก็ได้นะคะ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าอะไรประมาณนี้นะคะหรือบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เหมือนมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีระยะห่าง บางคนอาจจะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนที่มีประเด็นปัญหาในความสัมพันธ์เกิดขึ้น นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบบางคนอาจจะมีระยะทางด้วยอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ ถามว่าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยปัจจุบันเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ ถามว่าเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้นะ บางคนเนี่ยเขาส่วนใหญ่เลยนะกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เลยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ เขาก็ยังมองว่าคุณยังคงมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองค่อนข้างสูงนะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองค่อนข้างสูงเป็นคนที่ ถามว่ามองโลกในแง่ดีไหมก็ใช่นะเป็นคนมองโลกในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือชอบช่วยเหลือคนอื่นมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นหรือบางคนก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหว นะบางคนเป็นแบบดราม่าควีนอะไรอย่างเงี้ยคืออินกับอะไรบางอย่างค่อนข้างง่าย ร้องไห้กับอะไรบางอย่างค่อนข้างง่ายอะไรประมาณนี้เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวนะ เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวแต่ก็ ไม่ได้ถึงขั้นกับเป็นคนอารมณ์สวิง นะ คิดว่ากลุ่มนี้คุณมีความแบบ คุณมีความใจดีมีความเป็นแม่พระอยู่ในตัวเองอยู่ค่อนข้างมาก นะเท่าที่เห็นหน้าไพ่นะคะสำหรับคนที่แบบ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ในตอนนี้นะที่คุณมาถามถึง ถามว่าเขามองว่าคุณเป็นยังไงในตอนนี้ตอนนี้เขาน่าจะมองว่า คุณเนี่ยน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณคิดว่าน่าจะไม่ใช่การแบบไปมีคนใหม่หรืออะไรหรอกนะตอนนี้เขาไม่ได้มองว่าคุณไปมีคนใหม่แต่เขามองว่าตอนนี้โอเคคุณน่าจะมีการไปเริ่มต้นงานใหม่ๆมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตบางคนอาจจะเปลี่ยนงานตอนนี้เขาอาจจะรู้ว่าคุณเปลี่ยนงานนะคะ มีการย้ายงานเกิดขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงมีการย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะหรือบางคนเขาอาจจะรับรู้ว่า คุณมีการแบบคุณมี plan อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น คุณมีการลงมือทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะ บางคนอาจจะมีการแบบไปโรงเรียนอะไรบางอย่างก็ได้ หรือบางคนมีการเปิดกิจการอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ใช่แบบ บางคนอาจจะไม่ใช่กิจการอะไรใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาอาจจะรับรู้ว่า คุณมีการออกมารับงานเองแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ นะ คือเขาอาจจะรับรู้ผ่านการส่องคุณก็ได้ หรือรับรู้จากอะไรสักอย่าง บางคนอาจจะมีการแบบ พูดคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังมีการรับรู้ความเคลื่อนไหวในชีวิตกันและกันได้ หรือบางคนก็อาจจะ มีการส่องกันอะไรอย่างนี้นะคะ เขาคนนี้เขามองว่าข้อเสียของคุณบางทีมันอาจจะเป็นการที่แบบ คุณเหมือนเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่อนไหวกับอะไรง่ายๆ ท้อกับอะไรง่ายๆ ถอยกับอะไรง่ายๆนะบางครั้งถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าความรู้สึกคุณมันไม่ไหวแล้วอะ คุณอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วคุณจะเทเลย คุณจะถอยเลยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง นิสัยตรงเนี้ยที่เขาเห็นอะเขาอาจจะมองว่า มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือเขาไม่อยากให้คุณถอยกับอะไรบางอย่างง่ายขนาดนั้น ไม่อยากให้คุณท้อกับอะไรง่ายขนาดนั้นนะ คือ ความสตรองของแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งแล้วมองว่าคุณแบบ เอ้ยไม่ได้ดั่งใจเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ คือเขามองจากมุมมองของเขาอะนะ หรือบางคนเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบ บางครั้งก็ดูเป็นคนที่ มีความดื้อนะ มีความดื้อ มีความแบบ ชอบเอาชนะด้วยนะคะ นะ แต่คุณเป็นคนที่ถ้าคุณสนใจอะไรและมีเป้าหมายอะไรนะ คุณจะสามารถทำมันได้สำเร็จอะ คือต่อให้ คุณจะถูกปฏิเสธ หรือสิ่งที่ทำอยู่มันยังไม่เห็นผลอะไรประมาณนี้ แต่คุณก็ จะลุยทำต่ออะ ลุยทำต่อจนถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่ามันจะไม่สำเร็จ หรือมันจะล้มเหลว หรือมันจะแบบ หรือสุดท้ายแล้วมันจะ ล้มไม่เป็นท่า ยังไงคุณก็จะยังลุยอยู่นะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ คือเหมือนคุณเป็นคนที่แบบว่า มีหลายๆมิติ หลายๆแง่มุมในตัวเองอะ บางครั้งก็ดูเป็นคนที่แบบ อ่อนไหวใจดีอะไรอย่างเงี้ย แต่บางครั้งเวลาคุณแบบ ล็อกเป้าอะไรสักอย่าง หรือแบบกำหนดเป้าหมายอะไรสักอย่างอะ คือคุณก็ จะทำมันจนเต็มที่อะนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ มุมมองที่เขามองคุณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่3 กันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาวกลุ่มที่3นะคะ คนที่เลือกการ์ดไพ่ The World นะคะ คนที่คุณมาถามถึง คนที่คุณนึกถึงนะ ถามว่าปัจจุบันนี้เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคร่าวๆก่อนนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ บางคนก็ อาจจะ มีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่ไม่โสดแล้วนะคะ ที่ไม่โสดแล้วหรือไม่ก็ มันบางคนอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ไม่โสดหรือไม่ก็ทั้งคุณทั้งเขาอะ ไม่โสดกันทั้งคู่ก็ได้ นะคะ อาจจะไม่โสดกันทั้งคู่ก็ได้นะเท่าที่เห็นหน้าไพ่นะหรือบางคนอะ มันไม่ใช่รักซ้อนหรอกแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันจะดูไม่ดีไหมนะถ้าเราจะคบกันหรือจีบกันอะไรประมาณนี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบนั้นนะ ความสัมพันธ์ที่ดูไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น ครูกับนักเรียนอย่างเงี้ย มันจะคบกันมันก็ดูแปลกๆนะดูไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นจะมองยังไงอะไรประมาณเนี้ยบางคนอาจจะเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้ได้ก็คือ เขาระดับนั้นน่ะ แล้วถ้าเกิดมาพูดคุยกับเราอะ คนอื่นมันจะแบบมองเราไม่ดีหรือเปล่ามองว่าเรากับเขาไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือคนมันต้องแบบ คือคนจะมองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นอารมณ์นั้นนะคะ มันซึ่งความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกเนี่ยมันเป็นได้หลายกรณีนะ คือ ถามว่าเขามองว่าคุณเป็นยังไงเหรอ เท่าที่เห็นหน้าไพ่เนี่ยเอาจริงๆเขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง มีเสน่ห์นะ คือภายนอกอะมองเผินๆอะดูไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ดูแบบ ดูธรรมดาทั่วไปอะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจว่า first impression แรกตอนที่เขาเจอคุณอะ คุณอาจจะไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งตัวหรือเปล่าเขาก็เลย แรกๆเขาก็เลยแบบมองว่าคุณแบบก็ดูเฉยๆนะก็ดูธรรมดาธรรมดาทั่วไปไม่ได้โดดเด่นนะแต่พอได้เจออีกเรื่อยๆหรือได้รู้จักอีกเรื่อยๆ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เอ้ยจริงๆจริงๆเป็นคนที่ดูดีนะจริงๆเป็นคนที่สวยเลยอะไรประมาณเนี้ยให้โอกาสได้แต่งหน้าก่อนนะ คือคิดว่าเขาปัจจุบันเนี้ยคือเขามองว่าคุณค่อนข้างแบบ สวยมีเสน่ห์นะบางคนอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าแรกๆที่เจอกับคุณเนี่ยตอนนั้นคุณอาจจะไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่นะคะแต่ปัจจุบันเนี้ยคุณดูแลตัวเองดีมากดูแลตัวเองจนแบบบางคนอาจจะลดน้ำหนักก็ได้บางคนอาจจะแบบ ไปฉีดไปสันมาก็ได้คือทุกวันนี้คือดูดีดูสวยสวยกว่าเมื่อก่อนมาก นะเมื่อก่อนก็ดูแบบ เมื่อก่อนอาจจะดูเขาเรียกว่าอะไรอะ เฉ่มจะใช้คำว่าเฉ่มเหรอไม่ใช่คำว่าเฉ่ม คือดูปกติธรรมดาทั่วไปมากกว่า นะ ถ้าเทียบกับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันนี้เขามองว่าคุณสวยมีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเซ็กแอพเพลสูงนะคะค่อนข้างมีเซ็กแอพเพลสูงบางคนอาจจะ แต่งตัวเซ็กซี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือหุ่นคุณค่อนข้างที่จะแบบ เป็นหุ่นมาตรฐานของคนที่ ถ้าเพศตรงข้ามมองเข้ามาแล้วจะ สนใจแบบสนใจมากๆอ่ะ เป็นอารมณ์นั้นนะคะ ถามว่าปัจจุบันนี้มองว่าคุณเป็นยังไงก็ บางคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกนะที่เขามอง แต่เขามองว่าทุกวันนี้คุณอาจจะ เหมือน ดูแบบ เมื่อก่อนน่ะเขาอาจจะมองว่าคุณ ค่อนข้างขยันทำงานมาก นะ ขยันทำงานมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้เขาเห็นว่าคุณน่ะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือมีความพัฒนาขึ้นในเรื่องของธุรกิจการงานของตัวเอง บางคนมีความพัฒนาขึ้นในเรื่องของ ตำแหน่งงานนะ ตำแหน่งงานทุกวันนี้มีความมั่นคงกว่าแต่ก่อน หรือเมื่อก่อนอาจจะแบบเป็นลูกจ้าง แต่ทุกวันนี้มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้ว อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบ ปรับตำแหน่งมากขึ้น ปรับตำแหน่งขึ้นไปแล้วแบบมันมีความมั่นคง มีหน้ามีตามากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่ เก่งมากนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบเรียนรู้อะไรได้ค่อนข้างไว เป็นคนที่เรียนเก่งมาก เป็นระดับแบบหัวกะทิเลยอะ่ะ คือเรียนเก่งมากนะ เป็นประเภทที่แบบหาตัวจับยาก ถ้าอยากจะได้คนคนนี้มาร่วมงาน ถ้าอยากจะเจอตัวคนนี้มันก็ต้องมีเรื่องของผลประโยชน์การเงิน ถ้าไม่มีเรื่องของผลประโยชน์การเงินการงานจะไม่ได้คุยจะเข้าไม่ถึงอะไรประมาณนี้ นะคะ คือปัจจุบันนี้เขามองว่าคุณน่ะน่าจะ คือไม่ว่าเขาจะรู้จักคุณมากแค่ไหนนะ ปัจจุบันนี้เขาคิดว่าคุณน่ะ อุ๊ยต้องแบบ คุณต้องมองหาคนที่เหมาะสมกับตัวเองแน่เลย อะไรประมาณเนี้ย คือถ้าจะแบบโบโบเบเบ้ธรรมดาธรรมดาคุณคงไม่เอาอะไรประมาณเนี้ย ปัจจุบันนี้เขาคิดแบบนั้นนะ ตอนนี้เขามองว่าคุณน่าจะค่อนข้างเข้าถึงยากแหละ เข้าถึงยากกว่าแต่ก่อน เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะ ยังมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร ยังมีความคุยเก่ง หรือมีความ แบบใส่ใจ หรือมีความแบบ จุกจิกจุนจ้านหน่อย แต่ทุกวันนี้คุณค่อนข้างนิ่ง นิ่งกว่าแต่ก่อนนะ บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าเมื่อก่อนนะคุณสนใจเขามากกว่านี้ แต่ในตอนนี้ บางคนคุณอาจจะเจอคนที่คุณรู้สึกว่า ตรงสเปคคุณหรือเข้ากับคุณได้แล้วหรือเปล่า คุณก็เลยนิ่งๆกับเขามากขึ้น เริ่มไม่อะไรกับเขาแล้ว อะไรประมาณนี้ บางคนเขากำลังสงสัยนะว่า เอ๊ะ หรือว่าคุณ ไปชอบคนที่แบบ รุ่นราวคราวเดียวกันแล้ว หรือไปชอบคนที่แบบ มีอะไรคล้ายๆกับตัวเองแล้ว แบบไม่สนใจเขาแล้ว อะไรประมาณนั้นนะคะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะ โอเค สำหรับ สิ่งที่เขามองคุณก็จะประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวกลุ่มที่ 3 นะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถ้ารู้สึกว่า Energy ตรงกันก็ Subscribe ไว้เพื่อรอติดตามคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ